ชิว โอ้ยตายแล้วมีเลือดด้วยตายแล้ว สวัสดีเจ้าฝนฟ้าอากาศกับสาวชาวเหนือกมลาสน์ เอียดศรีชายนะเจ้าโอ้ยฝุ่นควันเต็มไปหมดเลยเจ้านี่ไม่ใช่หมอกนะเจ้าแสบคอแสบจมูกจามแล้วก็มีเลือดออกมาแบบนี้โอ้ยตอนนี้สถานการณ์ฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยวิกฤตมากๆเลยนะคะอย่างในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เกิดไฟป่าในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่แตงกว่า31จุดค่ะตอนนี้ดับไฟป่าได้เกือบทั้งหมดแล้วแต่ว่าบางจุดเข้าถึงยากจึงได้ประสานขอเฮลิคอปเตอร์เข้าช่วยบินโปรยน้ำดับไฟบางจุดอยู่บนเขาสูงชันเพื่อลดฝุ่นควันในอากาศที่เกินเกณฑ์มาตรฐานและตอนนี้ก็เป็นปัญหาสุขภาพของประชาชนอยู่ในขณะนี้เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ก็หวังว่าจะมีฝนตกลงมาบรรเทาปัญหาฝุ่นควันได้บ้างนะเจ้าว่าแต่พรุ่งนี้จะมีฝนตกได้บ้างหรือเปล่าไปดูกันในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยเจ้าภาคเหนืออากาศร้อนค่ะสูงสุดอาจจะแตะที่39องศาเซลเซียสนะคะมีฝนตกเล็กน้อย 10% ของพื้นที่ค่ะภาคอีสานอุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาและมีฝนตก 10% ของพื้นที่เช่นกันภาคกลางอากาศร้อนแตะ38องศาและมีฝนตก 20% ของพื้นที่ภาคตะวันออกฝนตกเยอะ 30% ของพื้นที่และมีลมแรงทะเลคลื่นสูงประมาณ1เมตรภาคใต้ฝนตก 10% ของพื้นที่ส่วนมากตกได้ที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองและพังงาทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนและก็มีฝนตกได้ 20% ของพื้นที่นะคะ <laughs> แล้วยังไงล่ะเนี่ยถึงขั้นไอจามมีเลือดออกมาแล้วฝุ่นบ้าเอ้ยไม่น่ารักเลยนะเจ้ายังไงก็สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะเจ้าด้วยความห่วงใยตอนนี้ไม่ได้การแล้วเจ้าขอลงดอยไปหาหมอก่อนลาเลยนะเจ้าสวัสดีเจ้า <laughs> โอ๊ยอากาศไม่อ่อนโยนกับเจ้าเลยดูสิเนี่ยโอ๊ย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ